และ EP นี้ครับผมจะพาไปภูเก็ตหน้า High Season กับสุดยอดอีเวนต์แห่งปี รวมถึงพูลวิลล่าใน boutique hotel สุดเท่นะครับ ที่เปิดในย่านป่าตอง รวมถึงหนึ่งร้านลับนะครับ ที่จะมาเปิดหมุดร้านอาหารทะเลสดๆ จากชาวประมง ที่ราคาตอนนี้บอกเลยครับว่าน่าจะเป็นราคาที่ดีที่สุดในภูเก็ตร้านหนึ่งเลย เพราะคอนเซปต์ของเขานะครับ เอาอาหารทะเลขึ้นมาสดๆ จากวิถีชุมชนพื้นบ้าน แล้วก็กินสดๆ ริมทะเลแบบนี้ อุ้ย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  โอเค โอเค มารับเหรอครับ เฮ้ย ไม่ใช่ฮะ อันนี้ไม่ได้รถที่มารับผมนะครับ โอ้โห
ขออภัยนะคะ ขณะนี้หุ่นยนต์กำลังทำความสะอาด รบกวนขอทางให้หุ่นยนต์ด้วยค่ะ
อ้าว
ขอบคุณมากค่ะ
อ้าว ไปขวางเขาอีก
Excuse me, could you please give me way?
ไม่ใช่รถที่มารับผมนะฮะอ้าวสวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนนะครับ สู่ภูเก็ตครับผม มาอีกแล้ว มากับภูเก็ตทริปนี้นะครับ บอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าสู่หน้าที่เขาเรียกว่า High Season เชื่อไหมว่าแต่ละโรงแรมเนี่ยนะครับ เต็มเต็มเต็ม และทริปนี้ก็จองมาค่อนข้างจะด่วนๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำการบ้านมาว่า โอ้ยมีอยู่โรงแรมหนึ่งที่แบบเอาจริงๆอยู่ใน list นะครับ เป็นโรงแรมใหม่ แล้วก็มีห้องที่เป็นแบบ duplex villa ด้วย ซึ่งราคาเนี่ยยังไม่ได้กระโดดไปไกลมาก เพราะว่าราคาหน้า high ภูเก็ตปีนี้นะ ผมบอกเลยว่าราคาโรงแรมเอาเรื่องเลยนะครับ ไม่ได้แพงอย่างเดียวเต็มด้วยนะครับอย่างนั้นเดี๋ยวทริปนี้พาไปดูกันนะครับ กับภูเก็ตช่วงหน้า High Season ปลายปี 2024 ซึ่งเราจะเริ่มเดินทางกันนะครับ ตั้งแต่สนามบินนี้กันไปเลย และทริปนี้นะครับมาภูเก็ตเราไม่ธรรมดาครับ เราใช้บริการนะครับ รถจาก Infinity Car Rent นะครับนี่ ซึ่งเขาก็จะมีรถให้เลือกเพียบเลยนะฮะ เดี๋ยวจะบอกวิธีการจองแล้วกันนะครับ แต่บอกเลยว่าตื่นเต้นมากกับคันนี้ นี่คือรถใน list ใหม่ล่าสุดนะครับของ Infinity Car Rent ที่ภูเก็ตนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีรถให้เลือกมากมายเลย และผมก็เลยบอกว่าอ่ะทริปนี้ขอรถแบบซิ่งๆหน่อยแล้วกัน ต้อนรับหน้า high ภูเก็ตจัดคันนี้เลยครับ ซึ่งวิธีการเช่ารวมถึงค่าเช่าเนี่ย ผมบอกเลยว่าเจ้านี้นี่สุดยอดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะบอกแล้วกัน แต่เดี๋ยวตอนนี้ไปขอซิ่งก่อนครับ Boxster ลุย อุ้ย โอ้โหสุดยอด และจากสนามบินนะครับ จริงๆต้องบอกว่าการเช่ารถนะครับที่เห็นมีรถแบบนี้นะครับ ทุกทริปเนี่ยมาภูเก็ตนะครับ ผมใช้ของเจ้านี้เลยนะครับ ก็คือ Infinity Car Rent มีตั้งแต่รถตู้แบบธรรมดานะ หรือว่าถ้าเราอยากหรูหน่อยก็คือเอาผาดพร้อมคนขับก็มีนะครับ แต่ทริปนี้ได้ตัวใหม่นะครับ นี่คือ Boxster เปิดประทุนนะครับ คันนี้เอาจริงบอกเลยว่าค่าเช่าเริ่มต้นนะ หลักพันก็มีทั้ง Boxster มีทั้ง Panamera พวก BM ก็มีซีรีส์3ซีรีส์5ซีรีส์7นะครับเบนซ์ก็มีเอาง่ายๆว่ามีเพียบนะครับ แล้วก็เป็นของที่ภูเก็ตเอง จะมาภูเก็ตจะขึ้นไปพังงาระนองอะไรก็จะมีบริการรับส่งตลอดนะครับ เดี๋ยวผมฝาก contact ไว้ให้นะครับ รับประกันว่าของดี แม้แต่คันนี้ก็มีให้เช่าแบบราคาหลักพันนะครับ ยังไงไปสอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมฝาก contact ไว้ให้ โอ้โห แล้วลงเครื่องมานะครับ มาเจอร้านแรก ร้านนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นร้านลับสุดๆนะครับ แม้แต่ใน Google เองเนี่ยเขายังโน้ตไว้เลยนะครับว่าต้องเข้าซอยให้ถูกหน้าปากซอยมี Tops Daily แต่ร้านนี้บอกเลยคอนเซปต์คือดีมาก เพราะว่าเขาเอาของสดๆนะครับจากชาวประมงแถวนี้ที่เรียกว่าอ่าวสปัมเนี่ยซึ่งเอาจริงตรง location ที่เราผ่านเนี่ยนะครับก็จะเป็น location ที่เราต้องผ่านเข้าเมืองอยู่แล้วด้วยนะครับ ร้านนี้นะครับคือเขาจะรับซื้อของจากชาวประมงแถวนี้นะครับ
ถ้าน้ำลงค่ะจะเห็นชาวบ้านเขาเก็บหอย
ครับ
ตรงนี้เลยค่ะ
ซีฟู้ดแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะก็แล้วแต่ว่าชาวบ้านจะหาอะไรมาได้แต่ที่นี่จะหาหอยแครงเป็นหลักค่ะ
อ่า
ร้านเราจะมี story เนี่ยค่ะทำไมถึงชื่อ The Cockle เพราะว่าเราทำฟาร์มหอยแครงมาตั้งแต่รุ่นอากงค่ะตอนนี้จะเป็นรุ่นของหลานแล้วใช่
อื
มันจะมีฟาร์มหอยแครงค่ะลูกค้านั่งก็จะมองเห็นได้เลย
ม นี่ชื่อ The Cockle นะครับ แปลว่าหอยแครง ซึ่งคอนเซปต์ของร้านก็คือ Farm to Table โอ้คอนเซปต์ดีมากฮะ
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นเมนูซีฟู้ดประจำวัน ซึ่งวันนี้กั้งหมดนะครับ
กลางหมด
อย่างนั้นแนะนำเลยมีอะไรสดๆจัดมาเลยฮะ
หอยแครงค่ะ signature ของที่นี่ใช่ค่ะ
หอยแครงต้องกินนะ โอ้นี่คือกุ้งลายเสือครับ ก็คือจับขึ้นมาจากทะเลได้แบบนี้เลยเหรอ
เผาไหมคะเผาเพราะว่าเนื้อมันหวานอยู่แล้ว
โอ้จริงๆอยาก ใช่เนื้อมันหวานมากเอาขึ้นมาให้หน่อยได้ไหมครับ
ใช่ ได้
เอามาเลย หอยนางรมก็เป็นเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาด้วยครับ นอกจากเมนูที่เราสั่งแล้วนะครับ เรายังสามารถมาเลือกเองตรงนี้ได้ นี่อุ้ยอุ้ยลายเสือใหญ่มาก
อุ้ย เห็นไหมคะ สดหรือเปล่า
ใหญ่มาก โอ้มันดีดมันดีดปูตัวใหญ่ โอ้โห นี่ โอ้ได้แล้ว เฮ้ย นี่
何お前はもう死んでいる。
อุ้ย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  โอเคโอเคได้ครับผม
เอาจานนั้นออกมา
นี่นะฮะหอยนางรมนะครับสดๆนะครับเป็นๆหอยมาจากไหนครับ
อันนี้จะมาจากพังงา
อ๋อหอยจากพังงา นี่เห็นไหม
โอ้โห โอ้ขอบคุณมากเลย
อือหือ โอ้
อืมไข่เต็มท้อง
โหสุดละ
ถ้าอย่างนี้มันจะตามตลอดนะ ถ้าคุณกดอย่างนี้มันจะตามตลอด
ผลไข่แน่นแน่นสุดๆ ขอบคุณครับ พอเราขึ้นมาถึงนะครับก็จะมาเจอโซนนี้ก่อนเลยเป็นโซนห้องอาหารและก็บาร์ซึ่งเฉพาะชั้นนี้นะครับเขามีประมาณ 3-4 บาร์นะครับรวมถึงห้องไวน์ที่สวยมากซึ่งผมชอบการออกแบบมากๆนะคือทุกโซนทุกห้องอาหารทุกบาร์เนี่ยคือสามารถเดินลิงก์หากันได้หมดเลยฮะ ผ่านจากโซนห้องอาหารนะครับเราเดินออกมาตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นสระว่ายน้ำนะครับ2สระใหญ่ๆโซนห้องพักข้างหลังนะครับก็จะสังเกตนะครับจะเป็นโซนที่อยู่บนตึกนะครับก็จะเป็นโซนของ building ซึ่งก็จะมี2ตึกด้วยกันนะครับซึ่งเขาก็จะเชื่อมด้วยสระว่ายน้ำตรงกลางอีก2สระและตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่น่านั่งมากๆนะครับ บรรยากาศตอนบ่ายๆนะครับบอกเลยว่าแบบดีมากนะที่นี่นะครับเราสามารถนั่งตรงนี้นะได้สบายๆทั้งวันนะครับแล้วก็จะมีโซนนะครับที่เป็นบาร์เนี่ยอยู่รอบๆสระนะครับหลายๆโซนเลยและสังเกตข้างหลังนะครับจะมีต้นไม้สีเขียวๆเนี่ยเยอะมากๆและดีไซน์ของตึกแต่ละตึกก็คือแบบสวยมากลองมองมันแบบภาพลึกไปนะโห และมาถึงทางขึ้นห้องของเรานะครับอย่างที่บอกว่าเราจองไว้เป็น duplex pool villa ซึ่งในโซนของวิลล่าเนี่ยเขาจะสร้างเป็นแบบ layer นะครับไต่ขึ้นไปตามเขาซึ่งเราสามารถเดินขึ้นทางนี้ก็ได้แต่เดินขึ้นมันจะธรรมดาไปเดี๋ยวพาไปดูอีกทางหนึ่งครับทางขึ้นนี้บอกเลยว่าไม่เหมือนใครและไม่ซ้ำใครแน่นอน นี่มาแล้วครับ นี่ครับเราเดินขึ้นมาที่นี่นะครับเป็นลิฟท์ที่จะพาเราขึ้นไปสู่ห้องชั้น 4 เนี่ยดูดิ สุดยอดความเก๋ ซึ่งระหว่างที่เราขึ้นมานะครับไม่ได้แค่เห็นทั้งโรงแรมนะครับแต่เห็นบรรยากาศของเขาทั้งลูกยาวไปจนถึงตรงนู้นนะครับที่เห็นนั่นนะฮะนั่นคือหาดป่าตองนะครับแล้วก็ทะเลเนี่ยซีวิวทั้งแผงเลย นี่ครับแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับกับชั้น 4 และบอกเลยนะครับว่าพอเราขึ้นเขามานะครับอยู่บนวิลล่าแบบนี้นะอากาศคือแบบดีสุดๆเลยนะโอ้โหลมเย็นสบายมากอะและห้องของเรานะครับคือวิลล่า 401 เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงมาถึงแล้วครับกับห้อง 401 นะครับเป็นห้องริมสุดท้ายในชั้นนี้ซึ่งพอเราเปิดมาถึงนะครับนี่ เราก็จะมาถึงชั้นข้างบนก่อนนะครับจะเป็นชั้นที่เรียกว่าเป็น upper deck ก็ได้นะซึ่งเราสามารถนั่งชิลๆตรงนี้ได้แบบทั้งวันเลยรวมถึงใครอยากจะอาบแดดสูดอากาศนะครับก็ตรงนี้เลยเนี่ยอย่างที่บอกคือแบบดูดิคือพอเราขึ้นมาตรงนี้นะครับวิวทุกอย่างคือแบบสวยมากและลมคือเย็นสุดๆอ่ะ โอ้โห และยังไม่พอนะครับ มีอ่าง bathtub กับ rain shower จะมาอาบแบบ outdoor ตรงนี้ก็ได้ และความเท่ของห้องนี้นะครับ คือเราสามารถปิดม่านตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้ได้ แล้วก็เป็นแบบ private อยู่กลางเขาสีเขียวแบบนี้ โอ้โห เจ๋งมาก และจากข้างบนนะครับ เราก็สามารถเดินลงมาถึงโซนที่เป็นสระว่ายน้ำของเรา ซึ่งส่วนนี้นะครับก็จะทะลุกับห้องนอนของเรา จะสังเกตนะครับว่าที่ดินสอรีสอร์ทเนี่ยนะคือเขาจะเน้นความเขียวขจีนะครับของธรรมชาติจริง ๆ เลยเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนของเราในวันนี้กันนะครับ โอ้โห และเข้ามาครับ ดูดิฮะ โอ้โห สุดเซอร์ไพรส์นะครับ อันนี้คือเซอร์ไพรส์มากๆนะ อันนี้ผมบอกจริงๆ คือแบบ โอ้โห คือผมจองล่วงหน้ามาเนี่ย อย่างที่บอกว่าจองมาด่วนๆ มากๆนะครับ และนี่ โอ้โห รวมถึงนะครับ นี่เขาก็จะมี Welcome Drink ที่อยู่ในห้องเป็นมะพร้าวสดนะครับ วิธีใช้ของคาวลากาเฟล rain shower แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นอ่างอาบน้ำที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ สวัสดีครับ และสำหรับการมาภูเก็ตในครั้งนี้นะครับผมมีโอกาสมาทำงานนี้ครับเป็นพิธีกรงานนี้2วันติดครับเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดงานอีเวนต์แห่งจังหวัดเพราะเขาปิดโยนาบีชคลับ2วันติดซึ่งในงานนะครับบอกเลยครับว่าอลังการทั้งอาหารและเครื่องดื่มรวมถึงแขกที่มาร่วมงานนะครับก็เป็นแขกที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ของภูเก็ตทั้งหมดนี่ครับและนี่คือบรรยากาศของงานที่เริ่มต้นกับพิธีกรหน้าคุ้นๆ
Are you agree with me? Yeah. Are you agree with me? Yeah. Please welcome คุณดรงค์ หุตะจูทา on stage, please.
ซึ่งเขาก็มีการเปิดตัวนะครับคอนโดใหม่ที่ภูเก็ตเนี่ยถึง4โครงการพร้อมๆกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง destination นะครับกับการลงทุนอสังหาในภูเก็ตจริงๆและนี่แหละครับคือความยิ่งใหญ่นะครับของโครงการ The Title ที่ภูเก็ต นี่ และเช้านี้นะครับ โอ้โหขอบคุณครับ โอ้โห และวันนี้ครับได้มากินสักทีครับกับหนึ่งร้านที่แบบมาหลายรอบนะครับแล้วก็เต็มเต็มโดยเฉพาะถ้าใครมาวันเสาร์อาทิตย์ไม่รับจองนะครับไม่มีโต๊ะจองต้อง walk in only วันนี้โชคดีครับเราส่งหน่วยลับนะครับมาจองก่อนคือเพื่อนผม2คนจากกรุงเทพนะครับมาจองก่อนเรียบร้อยเรามาถึงก็เลยได้โต๊ะพอดีครับกับร้านน้ำย้อยภูเก็ต นี่ครับหน่วยพิเศษครับผมมาจองร้านให้ก่อนนะครับวันนี้ก็เลยได้กินน้ำย้อยนะฮะคุณต้นนะครับ
น้ำย้อย
นี่คือหนึ่งในสุดยอดร้านที่บอกเลยครับว่ามาแต่ละทีเนี่ยไม่ได้กินสักทีเพราะคิวเขายาวเหลือเกินเนี่ยเมนูของเขานะครับแต่ละเมนูถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆรวมถึงรางวัลการันตีจากมิชลิน 5-6 ปีซ้อนซึ่งต้องบอกว่าราคาแต่ละจานนะครับเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มรสชาติจริงๆกุ้งกะปิอร่อยมาก
ใช่ไหม อร่อยมากเลย
ปลามงครับเอามาทอดเครื่องแกง ผมมีคำถามครับที่ว่าน้ำย้อยเนี่ยน้ำอะไรย้อยครับ
จริงๆ คือร้านนะครับเปิดมา 30 ปีแล้วที่ว่าน้ำย้อยอ่ะมันเกิดเนื่องมาจากสมัยก่อนเป็นหลังคาสังกะสี แล้วทีนี้ฝนมันตกฝนมันรั่ว น้ำก็เลยย้อย ก็เลยใช้ชื่อว่าน้ำย้อยนี่แหละครับ
เป็นชื่อนี้ตั้งแต่รุ่นไหนฮะ
ตั้งแต่รุ่นพ่อตั้งแต่ปีแรก ๆ เลยครับใช้ชื่อนี้มาตลอดแล้วก็ยาวมาจนถึงนี่เลย ปัจจุบัน
ล่าสุดนี่มิชลิน6 ปีซ้อนนะ
ขอบคุณนะครับ ยินดีครับยินดีครับ
โอ้สุดยอดครับมาภูเก็ตเดี๋ยวจะแวะมาอีกแน่นอนของจริงของแท้ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอ้โหอะไรจะเชื่อไหมว่าแต่ละโรงแรมเนี่ยเต็ม ฟันแทบแตกฟันหักให้ดูไม่จืดเลย